สวัสดีครับผมพิณบ้านท่าเรือครับผม มาอัปเดตพิณเสร็จใหม่ๆนะครับผม ตัวนี้ครับผมโป่งไฟฟ้าสาม contact เล่นได้สองระบบ นะครับผมสวยมากครับผมตัวนี้พิเศษครับผมตัวนี้เป็นไม้ขนุนนะครับไม้หมักมี่ครับผม นี่ครับผม ตัวนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับผมทำขึ้นมาพิเศษเลยครับ นี่ครับ สาม contact เล่นได้สองระบบนะครับหัวพญานาคครับ นี่ครับสวยมาก นี่ทรงไวโอลินนะครับนี่ ไปดูตัวกลางแจ้งครับผมเดี๋ยวนี้ถ่าย ในบ้านนะครับ นี่ครับผมว้าวสวยมากครับเสร็จใหม่ๆครับสาม contact ครับเป็นโป่งนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ยังไม่ติดโน้ตให้ครับผมแล้วแต่ลูกค้าจะติดหรือไม่ติดครับผม สาม contact หัวพญานาคนะครับ ไม้ท่อนเดียวนะครับเป็นไม้ขนุนนะครับจะมีน้ำหนักเบาเป็นโป่ง เบานะครับ ไม้ท่อนเดียว ครับ สวยมากครับทรงไวโอลิน ทรงนะครับ ครับสวยมากนะ ให้ไวนะครับไปไวมาไวนะครับ สาม contact สอบถามมานะครับ สวยมาก นี่ครับ ว้าว ไม้ท่อนเดียวครับไม่มีต่อนะครับ ไม้ขนุนจะมีน้ำหนักเบาครับ บิดเลด มีปุ่มปรับเสียง นี่ครับ นี่แหละครับผมใครต้องที่ต้องการไม้ขนุนนะครับตัวนี้สาม contact นะครับ นี่ครับจัดเลยครับ สินค้าพร้อมส่งนะครับ อัปเดตให้ดูครับผมหรือว่าใครสั่งทำก็ได้นะครับนี่ครับ สวยมาก นี่ครับ ไม้ขนุน ต่อสอบถามมานะครับพร้อมส่งขอบคุณครับสวย